Sorry ass D J.
ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel I Ann Journey นะคะ เดี๋ยวเรามาดูความรักของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูในเดือนธันวาคมนี้กันค่ะ ความรักของชาวธาตุไฟในเดือนธันวาคมนี้นะคะ จะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ Knight of Pentacles นะคะ อัศวินถือเหรียญค่ะ King of Wands ค่ะ ราชาถือไม้ค่ะ Queen of Swords นะคะ ราชินีถือดาบค่ะ ชาวธาตุไฟในเดือนนี้เขา รอโอกาสที่จะติดต่อสื่อสารมาหาคุณอยู่นะ เหมือนเขาอยากที่จะนัดเดทคุณ เขาคิดที่จะนัดเดทคุณหรือว่านัดเจอคุณอยู่ละ เป็นเดือนที่เขารู้สึกว่าเขาคิดถึงคุณมาก เขารู้สึกคิดถึงคุณแล้วก็รู้สึกมี passion กับคุณมากๆนะคะ เขาจริงจังกับคุณมากๆ แล้วก็เหมือน ในใจหรือว่าในความรู้สึกของเขาเนี่ยมีแค่คุณคนเดียว เขาต้องการที่จะเข้าหาคุณนะ เพราะว่าตามที่ไพ่ขึ้นเนี่ยบางทีเนี่ย เขาอาจจะรู้สึกว่าชาวธาตุไฟในเดือนนี้เนี่ย คุณอาจจะมีกำแพงกับเขานะคะ หรือว่าคุณ คุณอาจจะไม่เชื่อใจเขานะ อืม เป็นเดือนที่ชาวธาตุไฟคุณอาจจะเชื่อใจเขาแบบ น้อยลงนะคะ หรือว่าไม่ได้เยอะเหมือนเมื่อก่อน หรือว่าคุณอาจจะมีกำแพงอะไรบางอย่างกับเขา แต่ว่าเขาเนี่ยอยากที่จะเจอคุณมากๆนะ เขาต้องการที่จะเจอคุณนะคะ ต้องการที่จะ ชวนคุณไปที่ไหนสักที่ในเดือนนี้ แล้วก็แอนรู้สึกว่าชาวธาตุไฟ เขาอยากที่จะจริงจังในความสัมพันธ์นี้กับคุณมากๆ เขาจะทำให้คุณได้รู้สึกว่าเขาจริงจังนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ คือเขาไม่ได้แบบ แค่คบหาเล่นๆนะคะ คือเขาจริงจังกับคุณมากๆ Seven of Wands นะคะ เจ็ดดาบค่ะ Page of Wands นะคะ เด็กถือดาบ ไพ่เดทนะคะ ชาวธาตุลมคุณจะได้รับรู้สิ่งที่เขา ไม่เคยบอกคุณนะคะ เป็นความลับในใจเขาเกี่ยวกับเรื่องของ ความรู้สึกนะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่า คือเหมือนเขาจะแสดงออกว่าเขามีความมั่นคงกับคุณนะคะ เขามีความจริงใจกับคุณ และเขาก็อยากที่จะให้ความสัมพันธ์ของคุณและเขาเนี่ย มีการเติบโตไปแบบมั่นคง ใช่เขาอาจจะช้าหรือว่ามีการเข้าหาคุณช้าหรือว่ามีการพัฒนาความสัมพันธ์นี้ค่อนข้างช้า แต่เขาจะทำให้คุณรู้สึกว่า เขาจริงจังแล้วก็จริงใจกับคุณมากๆนะคะ เป็นเดือนที่คุณจะได้รับรู้ความจริงนะ ถ้าคุณรู้สึกไม่ค่อยเชื่อใจเขาในเดือนนี้เนี่ย ยังไงเขาก็จะพยายามไปต่อกับคุณนะคะ แม้ว่าคุณจะปิดกั้นเขาหรือว่าคุณอาจจะไม่เชื่อใจเขานั่นแหละ แต่เขาจะทำให้คุณรู้สึกเชื่อใจนะ เป็นเดือนที่คุณจะได้เริ่มต้นกันใหม่นะคะ ในเรื่องของความรัก แอนรู้สึกว่าประเด็นที่คุณไม่เข้าใจกันนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของการสื่อสาร หรือในช่องทางออนไลน์เนี่ย คุณจะได้ปรับความเข้าใจกัน เป็นเดือนที่เขารู้สึกว่า ถ้าเขาไม่เข้าหาคุณหรือเขาไม่ทำอะไรสักอย่างในความสัมพันธ์นี้ ความสัมพันธ์นี้อาจจะไปต่อยากนะคะ มีแนวโน้มว่าเดือนนี้เนี่ยเขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะ แล้วก็ เข้าหาคุณใหม่นะคะ เป็นการเริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์เลย เขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองหลาย ๆ อย่าง เพื่อชาวธาตุไฟนะคะ Eight of Wands นะคะ ไม่ใช่ค่ะ Eight of Swords นะคะ แปด ดาบ ไพ่ Wheel of Fortune ค่ะ Page of Wands นะคะ เป็นเด็กถือไม้นะคะ แล้วก็ใต้สำรับนะคะ จะเป็น The Empress ค่ะ คุณคือที่สุดนะคะ ในใจเขาแล้วนะ เป็นที่หนึ่งในใจ เป็นที่สุด เป็นคนที่เขาเลือก แล้วก็เป็นคนที่ใช่ของเขานะคะ เขาคิดมาก แล้วก็เป็นกังวลในเรื่องทุกๆเรื่องนะคะ ที่เกี่ยวกับคุณนะ ชาวธาตุไฟนะคะ แต่เขาอาจจะไม่ได้แสดงออก หรือว่าเขาอาจจะไม่ได้มีการแบบ ทำให้คุณรู้สึก ทำให้คุณรับรู้ตรงนี้ แต่จริงๆเนี่ยคือเขาคิดมาก แล้วก็เป็นกังวลในเรื่องของคุณมาก เขารอจังหวะเวลาที่จะได้เข้าหาชาวธาตุไฟอยู่ตลอดเวลาเลยนะ จริงๆเนี่ยแอนรู้สึกว่าคนเนี้ยเขาก็รู้สึกว่าชาวธาตุไฟเนี่ยคุณเป็นโชคชะตาของเขานะคะ อืม คุณเป็นคนที่แบบมีผลกับใจเขามากนะ แล้วก็คุณเป็นคนที่เหมือนเป็นแรงบันดาลใจให้กับเขานะคะ ทำให้เขามี passion ในเรื่องของชีวิตหรือในเรื่องต่างๆ คือเหมือนคุณเป็นแรงบันดาลใจของเขาอะ ใช่ เขารู้สึกว่าเขาไม่สามารถที่จะ เอ่อ ให้ความสัมพันธ์นี้จบลงไปได้หรือว่า เสียชาวธาตุไฟไปได้นะคะ เขารอเวลาที่จะเข้าหา ชาวธาตุไฟอยู่และแอนรู้สึกว่าในเดือนนี้เนี่ย คุณจะถูกดูแลถูกใส่ใจถูกแบบ ปฏิบัติอย่างดีเลยนะ เพราะว่าไพ่ The Empress เนี่ยแอนรู้สึกว่าเป็นไพ่ของ คือคุณคือที่สุดแล้วอะค่ะ ใช่ ไม่มีใครในใจเขาหรอก มีแค่คุณคนเดียวนะคะ แล้วก็ ทุกๆเรื่องเกี่ยวกับคุณเนี่ย มีผลกับเขาทั้งหมดเลยนะ อืม ใช่ เขาคิดมากทุกเรื่องนะคะ คุณไม่เข้าใจกันนะคะ คุณมีกำแพงกับเขา คุณไม่เข้าใจกันเนี่ย เขาก็คิดมากเกี่ยวกับชาวธาตุไฟทุกเรื่องเลยนะ เป็นเดือนที่ชาวธาตุไฟเนี่ยมีโอกาสที่จะได้ขยับความสัมพันธ์นะคะ เลื่อนสถานะ มีความจริงจังนะคะ มีความชัดเจนในความสัมพันธ์นะ เพราะว่าไพ่ The Empress เนี่ยค่อนข้างดีนะคะ เป็นไพ่ของการแบบ ถ้าความสัมพันธ์ก็คือพัฒนาแน่นอนนะ ขอดูนะคะว่าไพ่อยากจะ บอกอะไรเพิ่มเติมนะคะ ความรักของชาวธาตุไฟ เขาพร้อมที่จะทำทุกๆอย่างนะคะ เพื่อให้ประสบความสำเร็จในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ แม้ว่าจะมีอุปสรรคนะคะ แม้ว่าคุณจะไม่เข้าใจกัน แม้ว่าคุณจะ เอ่อ มีความขัดแย้งกันนะคะ แต่เขายังพร้อมที่จะ ฝ่าฟันน่ะ คือเขาไม่กลัวอุปสรรคนะคะ ใช่ เพราะว่าเขาเนี่ยต้องการที่จะมีชาวธาตุไฟนะคะ จริงๆนะ ในเดือนนี้แอนว่าเขาจะแสดงออกชัดเจนว่าเขาพยายามกับคุณแล้วก็ความสัมพันธ์นี้มากๆ ที่ผ่านมาเนี่ยเขารอจังหวะนะ ใช่ เป็นไพ่ของจังหวะเวลานะคะ คือเขารอจังหวะที่จะเข้าหาชาวธาตุไฟอยู่ รออยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ เพราะเขารู้สึกว่าถ้าทุกอย่างลงตัวเนี่ย แล้วเขาเนี่ยมีการ take action กับชาวธาตุไฟเนี่ย ทุกอย่างจะออกมาดี ความสัมพันธ์จะพัฒนาแล้วก็อุปสรรคต่างๆเนี่ยก็จะหมดไปนะคะ ใช่ และแอนรู้สึกว่าในเดือนนี้เนี่ย เอ่อ เขาอาจจะเข้าหาคุณผ่านเพื่อนได้นะคะ เข้าหาคุณผ่านเพื่อนด้วยนะคะ หรือว่าให้เพื่อนเนี่ย ช่วยในการสานความสัมพันธ์ครั้งนี้ ใช่ เหมือนจะมีเพื่อนแบบเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ สำหรับชาวธาตุไฟนะ ขอดูนะคะว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรความรักของชาวธาตุไฟในเดือนธันวาคมนี้ค่ะ เดือนนี้ชาวธาตุไฟคุณจะได้เคลียร์ใจกันนะคะ คุณจะได้ปรับความเข้าใจได้เคลียร์ใจกันนะ แล้วก็ คุณจะได้เดินออกจากบรรยากาศเดิมๆนะคะ ได้เดินออกจากสถานการณ์เดิมๆ เรื่องราวเดิมๆ ที่เป็นเรื่องราวเก่าๆ ที่คุณและเขาเคยอยู่ในความสัมพันธ์กันมาเนี่ย คุณจะได้เดินออกจากสถานการณ์นั้นนะคะ แล้วก็เคลียร์ปรับความเข้าใจกันทุกอย่าง เพื่อที่จะได้เริ่มต้นใหม่กันอย่างแบบแฮปปี้นะคะ มีความสุข เป็นเดือนที่ชาวธาตุไฟคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ในเรื่องของความรักนะ เพราะว่าเหมือนเป็นการแบบ ออกจากสิ่งเก่านะคะ ไปสู่สิ่งใหม่เลยนะ คุณจะมีความเป็นตัวของตัวเองนะคะ มีโอกาสได้มีช่วงเวลาดีๆร่วมกันนะคะ แล้วก็ คุณและเขาเนี่ยจะรักกันที่แบบ ตัวตนที่แท้จริงของกันและกันจริงๆนะ มีโอกาสที่จะได้มีช่วงเวลาดีๆร่วมกันนะคะ คุณจะได้รับรู้นะคะว่าเขาเนี่ยรักคุณมาก แล้วก็ รักคุณคนเดียวมาตลอด โอเค คุณจะไม่เข้าใจกันนะ แต่คุณจะได้เดินออกจากบรรยากาศนั้นนะคะ แล้วก็ได้เริ่มต้นกันใหม่ค่ะ เป็นเดือนที่ชาวธาตุไฟเดือนนี้คุณจะมีความสุขนะคะ แล้วก็ แฮปปี้ในเรื่องของความรัก เป็นการส่งท้ายปีนะคะ ก็คือเหมือนแบบ เป็นการเริ่มต้นใหม่เลยนะคะ อืม เป็นการเริ่มต้นใหม่ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคุณเลยนะคะ โอเคนะคะ สำหรับความรักของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะ เดี๋ยวมาเจอกับแอนในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ